พี่ชายคนหนึ่งยอมทนหิวเพื่อให้น้องได้อิ่ม แต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายปีคำน่าตกใจจากปากน้องชายกลับทำให้พี่น้ำตาไหลต่อหน้า เกิดอะไรขึ้น ทำไมน้องถึงพูดแบบนั้น เรื่องราวนี้คุณจะไม่มีวันลืม แน่นอนนี่คือตอนเริ่มต้นของเรื่องตามหัวข้อ พี่ชายยอมอดข้าวให้น้องอิ่ม เมื่อโตมาน้องกลับพูดคำนี้ออกมาจนพี่น้ำตาตกต่อหน้า เช้าตรู่ในหมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขา เสียงไก่ขันแผ่วเบาเคล้ากับเสียงใบไม้ไหว เด็กชายคนหนึ่งยืนอยู่หน้าบ้านไม้เก่า เขาสวมเสื้อซีดเก่าๆที่มีรอยขาดตรงบ่า ในมือเขาอุ้มน้องชายตัวเล็กที่ยังไม่หย่านม น้องกำลังร้องไห้เบาๆเพราะความหิว ในบ้านไม่มีข้าวเหลือแม้แต่เม็ดเดียว แม่ของพวกเขาล้มป่วยเดินแทบไม่ไหว พี่ชายเดินเท้าเปล่าข้ามทุ่งนา ไปยังโรงเรียนที่มีแจกข้าวฟรีให้เด็กยากจน แต่เขาไม่ได้นั่งกิน เขาเพียงเอาจานข้าวนั้นใส่ถุงแล้วรีบกลับบ้าน เขายกข้าวให้กับน้อง นั่งมองน้องกินด้วยรอยยิ้มเงียบ หาหะ เสียงท้องของเขาเองร้องครวญ แต่เขาไม่พูดอะไร วันแล้ววันเล่า เขายอมอดเพื่อให้น้องอิ่ม มือที่เคยนุ่มเริ่มหยาบจากการเก็บฟืน ฝ่าเท้าที่เคยบางกลับด้านจนด้านแข็งจากการเดินทางไกล เมื่อวันเวลาผ่านไป น้องชายคนนั้นเติบโตกลายเป็นนักเรียนเก่ง ได้ทุนเรียนต่อในเมือง พี่ชายยังอยู่ที่เดิมทำงานรับจ้างทุกอย่างเพื่อส่งเงิน และแล้ววันที่พี่รอคอยก็มาถึง น้องชายกลับบ้านในชุดนักศึกษา ผู้คนต่างชื่นชมว่าเขาคือความภาคภูมิใจของหมู่บ้าน แต่เมื่อพี่ชายวิ่งเข้าไปหา พร้อมน้ำตาแห่งความดีใจ น้องกลับพูดคำหนึ่งออกมา น้ำเสียงนั้นทั้งเย็นชาและเฉยเมยน้องชายมองพี่ด้วยสายตาที่ไม่เหมือนเดิม สายตานั้นเต็มไปด้วยความห่างเหิน เขากล่าวออกมาช้าๆชัดเจนในทุกถ้อยคำ พี่ไม่ต้องมายุ่งกับชีวิตผมอีก ผมอายที่เกิดในครอบครัวแบบนี้ เสียงนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจพี่ชาย เขานิ่งไปทันทีดวงตาคู่นั้นเบิกกว้าง มือที่เคยยื่นไปกลับค้างอยู่กลางอากาศ ชาวบ้านรอบข้างเริ่มซุบซิบ บางคนหลบสายตาบางคนเบือนหน้าหนีด้วยความอึดอัด พี่ชายไม่พูดอะไร เขาเพียงค่อยๆก้มหน้าลง น้ำตาหยดแรกไหลลงมากระทบฝุ่นแห้งบนพื้นดิน เสียงของน้องยังไม่หยุด ผมเหนื่อยกับการที่ต้องถูกมองว่าเป็นเด็กจน ผมอยากมีชีวิตใหม่ไม่เกี่ยวข้องกับพี่อีก หัวใจพี่ชายแทบแตกสลาย ภาพความทรงจำหลั่งไหลกลับมา ตอนที่เขายอมอดข้าว ตอนที่เขาอุ้มน้องทั้งคืนเพราะน้องร้องไห้ไม่หยุด ตอนที่เขาเดินตากฝนหายามาให้แม้ไม่มีรองเท้าใส่ ทุกภาพนั้น เหมือนถูกฉีกทิ้งด้วยคำพูดของน้องเพียงไม่กี่คำ พี่ชายเงยหน้าขึ้นช้า หาหะ ดวงตาแดงก่ำแต่ยังคงเต็มไปด้วยความรัก เขายิ้มบางๆทั้งที่น้ำตายังไหล ไม่เป็นไร ขอแค่เองมีชีวิตที่ดีพี่ก็พอใจแล้ว เขาหันหลังกลับ เดินช้าๆออกไปจากฝูงชน ไม่มีใครตามไม่มีเสียงใดดังขึ้น มีเพียงลมเบาๆที่พัดผ่าน กับหัวใจที่เจ็บปวดอย่างเงียบงันขณะที่พี่ชายเดินจากไป แสงแดดยามบ่ายส่องกระทบหลังของเขา เงาร่างของผู้เสียสละทอดยาวบนพื้นดินแห้งแตกระแหง ทุกย่างก้าวของเขาหนักแน่นแต่แฝงไว้ด้วยความปวดร้าว เขาไม่หันกลับไป เพราะกลัวว่าหากมองอีกครั้งน้ำตาอาจจะไหลไม่หยุด น้องชายยืนนิ่ง หัวใจที่เคยแข็งกระด้างเริ่มรู้สึกบางอย่าง เสียงที่พี่พูดทิ้งไว้ยังดังก้องในใจ ขอแค่เองมีชีวิตที่ดีพี่ก็พอใจแล้ว คำพูดนั้นไม่ใช่การประชด แต่คือความจริงจากหัวใจของคนเป็นพี่ ความเงียบปกคลุมทั่วลานหน้าบ้าน ผู้คนที่เคยซุบซิบต่างนิ่งเงียบด้วยความสำนึก น้องชายเริ่มหายใจติดขัด เหมือนมีบางอย่างจุกที่อก ภาพความหลังก็เริ่มย้อนกลับมาหาเขา ภาพของพี่ชายที่เอาเสื้อตัวเองคลุมให้ในคืนฝนตก เสียงพี่ที่ปลอบโยนตอนเขาร้องไห้ ข้าวห่อเล็กๆที่พี่เคยเก็บไว้ให้น้องเสมอ น้องชายเบิกตากว้าง เขาเริ่มเข้าใจในสิ่งที่เพิ่งสูญเสียไป เขาหันขวับหวังจะเรียกพี่ชายกลับมา แต่มองไปทางไหนก็ไม่เห็นเงาของพี่อีกแล้ว เขาตะโกนสุดเสียง พี่พี่อยู่ไหน ผมขอโทษ เสียงสะอื้นปะปนกับเสียงลม เขาทรุดตัวลงกับพื้น มือจับหน้าอกแน่น ครั้งแรกในชีวิต ที่เขารู้สึกว่าความรักของพี่นั้นยิ่งใหญ่เพียงใด แต่ทุกอย่างอาจจะสายไปแล้วเขานั่งอยู่ตรงนั้น ใต้ต้นไม้เก่าหน้าบ้าน ใบไม้ปลิวร่วงลงข้างตัว เหมือนธรรมชาติกำลังโอบกอดเขาไว้ เสียงลมหอบหนึ่งพัดผ่าน แผ่วเบาแต่ชวนสะเตือนใจ เขาหลับตา ทบทวนคำพูดของพี่ชายอีกครั้ง ขอแค่เองมีชีวิตที่ดีพี่ก็พอใจแล้ว น้ำตาไหลอาบแก้ม เขาเริ่มเข้าใจว่า ความรักของพี่ ไม่ต้องการคำขอบคุณ ไม่ต้องการการตอบแทน มันคือความเสียสละที่แท้จริง คือความรักที่ไม่มีเงื่อนไขใด หาหะ เช้าวันรุ่งขึ้น เขาลุกขึ้นมาใหม่ ดวงตาแดงก่ำแต่แววตามุ่งมั่น เขาเริ่มจัดบ้าน เก็บของเก่าๆที่พี่เคยใช้ เขาเริ่มทำอาหารจานโปรดของพี่ ทั้งที่ไม่เคยทำมาก่อน และเขาตัดสินใจ เดินทางไปยังเมืองที่พี่เคยทำงาน เพื่อขอทำงานในตำแหน่งเดียวกัน ไม่ใช่เพื่อชดใช้ แต่เพื่อเดินตามรอยของพี่ เพื่อใช้ชีวิตให้สมกับที่พี่เสียสละมา เขายืนมองภาพถ่ายของพี่ที่แขวนอยู่บนฝา ยิ้มบาง หาหะ แล้วพูดกับภาพนั้นว่า ผมจะไม่ทำให้พี่ผิดหวัง เขายกมือไหว้ภาพพี่ชาย แววตาแน่วแน่ปนความเศร้า ในทุกก้าวย่างหลังจากนั้น เขาทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจ ไม่เคยลืมว่าตัวเองเคยได้รับมากแค่ไหน เวลาผ่านไป จากเด็กที่เคยพึ่งพาพี่ เขากลายเป็นชายหนุ่มที่มั่นคง เขานำเงินเดือนบางส่วน ไปช่วยเหลือเด็กยากจนในชุมชน เพราะเขารู้ดี ว่าไม่มีใครควรหิว ไม่มีใครควรรู้สึกโดดเดี่ยว ทุกปีในวันครบรอบพี่จากไป เขาจะจัดข้าวกล่อง วางไว้ใต้ต้นไม้เก่าหน้าบ้าน ต้นไม้ที่ครั้งหนึ่ง พี่เคยนั่งเฝ้าดูเขาเล่น เฝ้าดูเขากินข้าวอย่างอิ่มหนำ แม้ตัวเองจะไม่ได้กินเลยสักคำ และในใจเขาเสมอ พี่ชายคนนั้น ยังคงอยู่ คอยเฝ้าดูเขา ด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน เรื่องราวของความเสียสละ ไม่มีวันจางหาย มันจะถูกส่งต่อ ผ่านหัวใจที่จะไม่ลืม เรื่องราวของพี่ชายคนนี้ ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายคน แม้จะไม่มีชื่อเสียง ไม่มีใครจารึกไว้ในหนังสือ แต่ในหัวใจของน้องชาย เขาคือฮีโร่ ผู้มอบทุกอย่าง โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เมื่อใดที่ชีวิตลำบาก น้องชายจะหลับตา และนึกถึงวันที่พี่เคยนั่งยิ้มให้ แม้ท้องจะว่างเปล่า ภาพนั้น คือพลัง คือแรงใจ ที่ผลักดันให้เขาเดินหน้าต่อ สุดท้าย แม้พี่จะไม่อยู่ตรงนี้ แต่ความรักของพี่ ยังอยู่ในทุกลมหายใจของน้อง และนั่น คือมรดกอันยิ่งใหญ่ ที่ไม่มีทรัพย์สมบัติใดเทียบได้ในวันงานศพของพี่ชาย น้องชายยืนอยู่หน้ารูปถ่ายเก่าๆใบหนึ่ง ภาพที่พี่กำลังหัวเราะ ขณะที่อุ้มน้องชายตัวเล็กๆไว้ในอ้อมแขน น้ำตาของเขาหยดลงบนกรอบรูป หัวใจสั่นสะท้านไปด้วยความคิดถึงและสำนึกผิด เขาหยิบไมโครโฟนขึ้นมา ต่อหน้าผู้คนในงาน และพูดเพียงประโยคเดียว ด้วยเสียงสั่นเครือ ขอบคุณที่เสียสละทุกอย่างให้น้อง แต่ผมตอบแทนที่ช้าไป ทั้งงานเงียบลง มีเพียงเสียงสะอื้นแผ่วเบา ใครบางคนเดินเข้ามา กุมมือเขาไว้แน่น ความรักของพี่ชาย ไม่เคยตายจากหัวใจของใครเลยหลังจากพิธีจบลง น้องชายเดินกลับไปที่บ้านเก่า ที่พี่ชายเคยอาศัยอยู่กับเขา ฝุ่นจับหนาตามโต๊ะ เก้าอี้ ข้าวของทุกอย่างยังคงอยู่ที่เดิม เขาเดินไปที่ห้องเล็ก หาหะ เปิดลิ้นชักไม้เก่าๆอย่างช้า หาหะ ข้างในมีสมุดบันทึกเล่มหนึ่ง ปกโทรมแต่ถูกเก็บไว้อย่างดี เขาเปิดอ่าน ทุกหน้าคือความทรงจำของพี่ชาย เขียนถึงความห่วงใยน้องชาย เขียนถึงวันที่ต้องอดข้าวเพื่อน้อง เขียนถึงความฝันที่อยากให้น้องเรียนสูง น้ำตาเริ่มไหลอีกครั้ง เขานั่งลงกับพื้นไม้เย็น หาหะ กอดสมุดบันทึกไว้แน่น และพูดเบาๆกับตัวเอง พี่ครับผมจะไม่ทำให้พี่ผิดหวังอีกต่อไป เสียงลมพัดเบาๆผ่านหน้าต่าง เหมือนเสียงตอบกลับ จากใครบางคนที่เฝ้ามองอยู่เสมอเขาค่อยๆลุกขึ้น หันมองรอบห้องที่เต็มไปด้วยอดีต มือของเขาลูบผ่านผนังไม้ รอยขีดเขียนจากวัยเด็กยังอยู่ เขานึกถึงวันที่พี่ชายพาเขาเล่น วันที่ทั้งสองหัวเราะจนลืมความจน เขาเดินออกจากบ้านหลังนั้น แสงแดดยามเย็นส่องลงบนใบหน้า แววตาของเขาเปลี่ยนไป ไม่ใช่ความเสียใจอีกต่อไป แต่เป็นความมุ่งมั่น เขาเดินกลับไปที่งานศพ ยืนหน้ารูปของพี่ชาย และพูดอย่างหนักแน่น จากนี้ไปผมจะเป็นคนที่พี่ภูมิใจ แขกในงานเงียบลง มีเพียงเสียงสะอื้นเบา หาหะ แม่ชราที่นั่งมุมหนึ่ง น้ำตาไหลไม่ขาดสาย เธอยิ้มทั้งเศร้าและปลาบปลื้ม พี่ชายอาจจากไปแล้ว แต่ความรักของเขา ยังคงหล่อเลี้ยงหัวใจของทุกคนอยู่เสมอหลังจากงานศพจบลง น้องชายเก็บรูปของพี่ไว้ใกล้หัวนอน ทุกคืนก่อนหลับเขาจะมองดูรูปนั้น และพูดเบาๆว่าขอบคุณนะพี่ เขาเริ่มเปลี่ยนตัวเอง ทำงานหนักขึ้น ดูแลแม่แทนพี่ และในทุกมื้ออาหาร เขามักจะแบ่งข้าวในจานของตัวเอง ไว้ฝั่งหนึ่งเสมอ เหมือนกำลังแบ่งให้ใครบางคนที่มองไม่เห็น คนในหมู่บ้านต่างพูดถึงเขา ว่าเป็นเด็กหนุ่มที่มีจิตใจงดงาม ไม่มีใครรู้ ว่าความเข้มแข็งนี้ เกิดจากคำพูดหนึ่งของเขาเองในวันนั้น คำพูดที่ทำให้น้ำตาของพี่ชายหล่นลงในใจ และกลายเป็นพลังตลอดชีวิตของเขาวันหนึ่งขณะนั่งอยู่หน้าบ้าน น้องชายเงยหน้ามองท้องฟ้ายามเย็น แสงแดดอ่อนสะท้อนผ่านก้อนเมฆบาง เขายิ้มเงียบๆพร้อมพูดกับลมว่า พี่ครับผมทำได้แล้วนะ เสียงลมพัดผ่านใบไม้คล้ายคำตอบอ่อนโยน เขาหลับตาแน่นพลางยิ้มทั้งน้ำตา หัวใจของเขาอุ่นขึ้น แม้ไม่มีพี่อยู่ข้างกาย แต่ความรักนั้นไม่เคยจางหาย และทุกย่างก้าวต่อจากนี้ คือบทพิสูจน์ว่า แม้คำพูดเจ็บปวดจะพรากใครบางคนไป แต่ความสำนึกและการเปลี่ยนแปลง สามารถพาชีวิตเดินไปในทางที่งดงามกว่าเดิมได้เสมอหลังจากวันนั้น เขาเริ่มแบ่งเวลาไปช่วยเด็กยากจนในหมู่บ้าน นำข้าวของไปแจก เล่าเรื่องของพี่ชายให้ฟัง เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้ว่า ความเสียสละของคนคนหนึ่ง สามารถเปลี่ยนชีวิตอีกคนไปทั้งชีวิต ทุกครั้งที่เขามองเห็นรอยยิ้มของเด็กเหล่านั้น เขารู้ว่าพี่ชายของเขายังอยู่ในหัวใจเสมอ แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน แต่ความทรงจำวันเก่า ยังคงส่องสว่างในใจ เหมือนแสงตะวันที่ไม่มีวันดับและในค่ำคืนนั้น เขานั่งมองรูปพี่ชายที่แขวนอยู่บนผนังไม้เก่า มือเขายกชามข้าวขึ้นมา เหมือนกับทุกครั้งที่เคยแบ่งกันกินในวัยเด็ก น้ำตาเอ่อคลอแต่รอยยิ้มกลับอบอุ่น เขากระซิบเบาๆ ว่า ขอบคุณนะพี่ ถ้าไม่มีพี่วันนั้นคงไม่มีผมวันนี้ สายลมยามค่ำคืนพัดผ่านเบา หาหะ เหมือนคำตอบจากใครบางคนที่อยู่ไกลออกไป เรื่องราวของพี่ชายที่ยอมอดข้าวให้น้อง ยังคงถูกเล่าต่อในหมู่บ้าน กลายเป็นตำนานของความรักที่ไม่สิ้นสุด และบทเรียนหนึ่งของชีวิต ที่ไม่มีวันลืม